นี่เรามาดูประวัติกลุ่มที่ 3 กันครับ ก็เป็นเรื่องเราจะโฟกัสที่สุขภาพณปัจจุบันเห็นไหมตอนแรกหมอคุยถามเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของ weight change เป็นยังไงบ้างที่ผ่านมาประวัติในอดีตเป็นยังไงบ้างและคราวนี้ประวัติที่ทุกคนมักจะถามเสมอแหละเนาะไม่ว่าอาจจะเป็นการประเมินตัวเราเองนะครับหรือ evaluate คนไข้เราเองคนที่เราดูแลก็คือประวัติสุขภาพณปัจจุบันนี้อย่างเช่นมีโรคประจำตัวไหมบางคนมีเบาหวานความดันไขมันเราทานยานะครับบางท่านมีกลุ่มโรคทางด้านจิตเวชซึ่งต้องบอกว่ายาหลายๆตัวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการต้านซึมเศร้า ลดวิตกกังวลนะครับรักษากลุ่มอาการทางจิตเวชเนี่ยทำให้น้ำหนักเราเพิ่มขึ้นได้หมดเลยครับ กลุ่มนี้เราเรียกว่าเป็นdrug induced weight gain ทั้งหมดเนาะกลุ่มยาต้านซึมเศร้ายา ทางด้านจิตเวชต่างๆนะครับการที่เราใช้ยากลุ่มนี้แล้วสังเกตว่าน้ำหนักเราขยับขึ้นเห็นไหมเราทราบแล้วว่าเรามีต้นตอสาเหตุที่ชัดเรามี onset ของ weight gain ที่ชัดนะครับ รูปแบบอาหารการกินณปัจจุบันนี้อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่หมอจะถามเสมอเลยนะคนไข้ที่เข้ามาอย่างเช่นปัจจุบันนี้กินแบบไหนครับกินปกติเลยหรือว่ากินแบบ low carb very low carb กิน ketogenic diet กินกี่มื้ออันนี้สำคัญเนาะเราต้องรู้เนาะ2มื้อ3มื้อเริ่มกินมื้อแรก breakfast ตอนไหนเราจะได้รู้เวลาเริ่ม breakfast แล้วก็เวลาปิดจบนะครับอย่างเช่นบางคนบอกว่าเริ่มกิน8โมงปิดจบ2ทุ่มโอ้โหอันนี้เราก็จะเห็นช่วงกว้างมากๆเลยว่าเรามีช่วงกินค่อนข้างกว้างนะครับแล้วยิ่งบอกว่ากิน3มื้อหลักกิน2มื้อย่อยอย่างเงี้ยเรามี meal ทั้งหมดใน1วันของเราเนี่ย5มื้อครับตรงนี้แน่นอนครับว่ามันเป็นจำนวนมื้อที่มีผลกับเรื่องของการ trigger กระตุ้นให้อินซูลินเขาสูงขึ้นร่างกายของเราก็จะมีช่วงที่ดึงเอา fat ออกมาใช้ได้ค่อนข้างน้อยนะครับเราเรียกว่ามีเรื่องของ fat gain ค่อนข้างเยอะขึ้นนะครับเราได้รู้ช่วงเวลาการทำ intermittent fasting เนาะถ้าเราถามประวัติตรงนี้ให้ดีนะครับ activity ระหว่างวันเป็นอย่างไรบ้างบางคนเล่าให้หมอฟังว่า ทำงานออฟฟิศนั่งโต๊ะไม่ค่อยได้เดินกลับบ้านก็ดึกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยออกกำลังกายก็มันก็น้อยลงเห็นไหมฮะตรงนี้เราพอจะทราบเรื่องของ physical activity นะครับหรือว่า เรื่องของกิจกรรมทางกายการออกกำลังกายมากขึ้นเนาะการเดินเป็นยังไงบ้างมีช่วงออกกำลังกายไหมหรือบางท่านออกกำลังกายแล้วต้องถามไปอีกหน่อยว่าออกแบบไหนบ้างอย่างเช่นออกแบบ cardio ไปเดินไปว่ายน้ำไปวิ่งไปเข้าคลาสเต้นนะครับหรือออกแบบ weight training train กี่ชั่วโมงต่อ session นะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ timing ในการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่สำคัญเช่นกันนะครับอย่างเช่นบางครั้งเราอาจจะออกช่วงเช้าเป็น morning exercise หรือเราอาจจะออกช่วงเย็นนะครับเป็นช่วงของที่ before dinner ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับ การนอนประวัติที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ weight ต้องไม่ลืมเรื่องของ sleep นะฮะทุกคนประวัติการนอนสำคัญมากไม่ว่าจะเป็นการนอนดึกหรือเปล่าอย่างเช่นบางคนบอกหมอว่านอนประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งเห็นไหมอันนี้เป็นสิ่งอุปสรรคหนึ่งละที่เรามองว่าเวลาที่เรานอนดึกเนี่ยมันมีผลกับเรื่องของการที่เรามี การพักผ่อนที่น้อยนะครับมันก็มีอิทธิพลกับฮอร์โมนหลายๆตัวเขาบอกว่าในคนที่มี sleep deprivation หรือนอนน้อย insomnia นะครับมักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการดื้อต่ออินซูลินนะครับรวมถึงฮอร์โมนที่ trigger control ความอิ่มของเราเช่นเลปตินก็จะลดลงฮอร์โมนที่กระตุ้นให้เรามี hunger มากขึ้นอย่างเช่นเกรลินก็จะเพิ่มขึ้นในวันถัดไปนะฮะการนอนเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับ ความเครียดสะสมเป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องประเมินนะอย่างเช่นทุกวันนี้เรา recheck ตัวเองได้ว่าการทำงานชีวิตไลฟ์สไตล์ของเราปัจจุบันนี้เรามี stress เกิดขึ้นหรือไม่นะครับถ้าสำหรับหมอหมอก็จะให้คนไข้ ที่เข้ามาเนี่ย ให้คะแนนตัวเองถ้า1ถึง10ปัจจุบันนี้เราเครียดอยู่ที่เลเวลเท่าไหร่เห็นไหมครับถ้าเกิน5ขึ้นไปก็แปลว่าเขาก็สะท้อนออกมาแล้วว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่มี stress เกิดขึ้นนะครับ stress นั้นเกิดจากอะไรเราลองถามหน่อยเปลี่ยนได้ไหมอย่างเช่นเกิดจากการที่อาจจะทำงานแบบดึกเกินไปหรือว่าเป็นคนที่ มีภารกิจต่างๆมันมากเกินไปแล้วอาจจะปรับเปลี่ยน stress ตรงนั้นได้นะครับ การที่รักษากลุ่มอาการทางจิตเวชตรงนี้เล่าให้ฟังแล้วนะครับปัจจุบันนี้ status ในครอบครัวบางคนอาจจะ มีครอบครัวแล้วต้องดูแลลูกๆนะครับเด็กๆตัวเล็กๆอย่างเงี้ยคุณพ่อคุณแม่บางท่านก็อาจจะต้องนอนดึกหรืออาจจะต้องเวลาลูกกินก็ต้องกินตามลูกอย่างเงี้ยครับก็มีผลเหมือนกันครับทำให้เราต้อง ควบคุม diet timing ของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะครับแล้วก็หน้าที่ความรับผิดชอบต่างๆมันมีผลทำให้เรามี stress เกิดขึ้นได้นะครับ โอเคคราวนี้ครับ ปัจจุบันนี้นะเราอาจจะต้องถามคำถามนี้ด้วยครับว่าปัจจุบันเนี้ยช่วงที่น้ำหนักเราเยอะเนี่ยวันที่เข้ามาหาเนี่ยเราเนี่ยนะฮะที่ผ่านมาเริ่มลดน้ำหนักด้วยวิธีไหนบ้างหรือยังนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับแน่นอนครับว่า ผู้ที่เข้ามาปรึกษาหมอเนี่ยต้องมีใจละเขาเรียกว่าถ้าเราประเมิน state of change เนี่ยแปลว่าจะต้องเริ่มที่จะมีความตั้งใจแล้วว่าอยากจะเริ่มลดน้ำหนักอาจจะเริ่มทำอะไรบางสิ่งบางอย่างมาแล้วไม่ว่าจะเป็นการเริ่มลดแป้งลดน้ำตาลการเริ่มกินอาหารที่แบบว่า ขยับเวลาลงมาหน่อยเนาะไม่กินดึกเกินไปเห็นไหมฮะก็เริ่มที่จะทำแล้วตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับถ้าตัวเองจะชื่นชมคนไข้เสมอว่าเก่งมากที่เราค่อยๆเริ่มปรับแล้วนะครับตรงนี้เหมือนเป็นการ reward อันหนึ่งเนาะให้กับคนที่ เราสื่อสารด้วยเรา communicate ด้วยได้มีกำลังใจนะครับเขาเรียกว่าเป็น positive language ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ การที่เราดูแลเกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำหนักหรือโรค NCD ต่างๆเนี่ยหมอมองว่า skill หนึ่งที่สำคัญคือ soft skill ในส่วนที่เป็น communication ครับ ถ้าเราสื่อสารกับคนไข้ได้ดีนะครับสื่อสารกันด้วยความรู้ความเข้าใจนะครับมอง เขาเรียก status ในแต่ละคนให้ออกว่า ในคน character นี้เราจะสื่อสารแบบไหนนะครับข้อมูลมากน้อยแค่ไหนนะครับเราจะสามารถจูนกันติดและสามารถ ค่อยๆพากันไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้ได้นะครับตรงนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากให้ทุกคนค่อยๆฝึกนะครับเอาละคราวนี้คำถาม <coughs> ที่สำคัญนะครับเป็นคำถามที่พลาดไม่ได้เลยก็คือว่าการที่ปรึกษารอบนี้เข้ามาหาหมอรอบนี้หรือตัวเราเองนะครับในการลดน้ำหนักในแต่ละ attempt นั้นรอบนี้ความคาดหวังของเราคืออะไรหรือเป้าหมายของเราคืออะไรเพราะแต่ละคนเป้าหมายในการลดน้ำหนักไม่เหมือนกันนะฮะบางคนอาจจะไม่ได้ ตั้งเป้าว่าโอ้น้ำหนักจะต้องลงไปแบบหุ่นดีมีซิกแพคแบบว่ารูปร่างดี 100% เลยนะฮะบางคนอาจจะบอกว่าอยากจะกลับไปใส่ชุดเดิมได้ อาจจะช่วงไม่กี่เดือนนี้จะแต่งงานแล้วหรือจะไปเที่ยวนะครับหรือบางคนมีเป้าหมายว่าโอเคตอนนี้เริ่มรู้สึกไม่ค่อยสบายตัวเวลาเดินไปไหนทำงานมันเหนื่อยไวอยากจะลดน้ำหนักลงมาหน่อยหรืออยากจะ แก้เรื่องน้ำตาลไขมันที่ไปตรวจสุขภาพมาให้มันดีขึ้นนะคุณหมอเขาบอกว่าลดน้ำหนักเราอยากลดบ้างเห็นไหมครับโกในแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอว่าทุกๆเป้าหมายดีเสมอแต่สำหรับตัวเองก็จะเป็นคนที่จะพาคนไข้จูนกลับมาให้อยู่ใน realistic goal แปลว่าเป้าหมายที่เป็นไปได้นะครับอย่างเช่นบางคนน้ำหนักตั้งต้นเหมือนเคสตั้งต้นเรา80กิโลอยากน้ำหนัก60กิโลในช่วงระยะเวลา 3-4 เดือนก็จะบอกคนไข้เสมอว่า ไม่ค่อยแนะนำเพราะมันการลดน้ำหนักเยอะเกินไปนะครับเราต้องค่อยๆ step ลงมาเป็นขั้นอย่างขั้นละประมาณสัก 10% แล้วก็ค่อยๆ maintain น้ำหนักไว้แล้วก็ค่อยๆขยับลงมาอีกนะครับการที่เรามี rapid weight loss ใครที่เคยฟังไลฟ์หมอที่ผ่านมาจะรู้ว่าการที่เราลดน้ำหนักเร็วๆในช่วงระยะเวลาสั้นๆ10กิโลใน1เดือน2เดือนเนี่ยไม่คูลเลยไม่เจ๋งเลยสำหรับตัวเองนะตัวเองมองว่า เป็นการเพิ่มความเสี่ยงให้กับสุขภาพของเราการที่เรามี rapid weight loss สิ่งหนึ่งที่เราจะ loss ไปคือ loss เรื่องของ muscle mass loss ในเรื่องของน้ำนะครับ loss ในเรื่องของพวกกลุ่มสารอาหารโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิตามินแร่ธาตุนะครับและที่สำคัญนะบางคนมักจะมีความเสี่ยงเกิดขึ้นอย่างเช่นการเกิดนิ่วที่ถุงน้ำดีหรือ gallstone นะครับ ความสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ loss เร็วปุ๊บนะครับร่างกายเราก็จะดึงกลับเร็วเหมือนกัน เราเรียกว่ามี metabolic adaptation to weight loss นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะ cool อยากจะเจ๋ง จะต้องลดแบบเป็น step 5-10%นะครับในช่วงระยะเวลา 3-6 เดือน ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป และทำให้ยั่งยืนนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่หมอตั้มก็จะบอกนักเรียนทุกคนเสมอที่ได้ไปสอนได้สื่อสาร แล้วก็บอกคนไข้ทุกคนเสมอว่า เราไม่ต้องรีบ เราค่อยๆ ลดอย่างเป็น step นะครับ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากทุกท่านไว้เนาะ